ไหนอะดูหน่อยดิ
แฝดพรหมบุตร สวัสดีครับ
ร้อนมากเลย
ที่ออกมาจาก สายใต้ครับ มาแมคโครจรัญสนิทวงศ์ครับ นัดเจอรับพี่กุมารพวงเพชรครับ
นี่ถ่ายอย่างพี่
พี่เติ้ลสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับอันนี้มาชมกันพี่ โอเค
บ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้เหรอ
ใช่ครับอยู่ในซอยนี้แหละครับพี่
ไม่เดินสายใต้บ่อยครับให้ไปตั้งโต๊ะ
วันนี้ผมไปจตุจักรมาครับ ไปเดินเล่นจตุจักร
หมายเลขตรงไหนเอ่ย
เลขเขาจะอยู่ด้านหลังพี่ คงทองงอจะอยู่นี่
อันนี้16ไหมใช่ไหมองค์เนี้ย
แป๊บนึง ใช่ใช่พี่ เนี่ย16ต้องตีกล้องดูพี่ลองตีกล้องดู เลขตัว เออกดจี๊ดเผลอแป๊บเดียวนะลืมเลย
ทีแรกผมว่าจะไปปราจีนผม
โอ้โห
มันไกล
ครับ
ก็เลย
ได้อะไรมาบ้างพี่
มาสายใต้แล้วก็มารับพี่กุมารดีกว่า
ได้อะไรไหมพี่สายใต้
ได้มา3รายการ
มีอะไรบ้างพี่ขอชมหน่อย
เยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ
เจอเยอะอยู่ แต่ตอนนี้ทุนร่อยหรอ
ไม่หรอกสายใต้ไปบางทีมันก็ไม่ค่อยได้ของพี่เดี๋ยวนี้ก็แวบบ้างไม่แวบบ้างไปบ้างไม่ไปบ้าง
หลักร้อยไงผมเก็บแต่พาย่อยเต็มเลย
ครับ โหพี่ย่อยอะดีขายง่ายซื้อง่ายดี
แล้ววันนี้ไปเจอ พระหลักมีอยู่โต๊ะหนึ่งพระหลักเลย
ครับ อืม คงทองสวย
หลักพันขึ้นเกือบหมื่น อุตสะ
อ๋อสายปูหงใช่ไหมพี่
ใช่
ไหนได้อะไรมาบ้างพี่ขอชมหน่อยเผื่อขอแบ่ง
นี่ย่อยเอง
เยอะย่อยผมชอบ <laughs> ก็ขอ
นี่
ไหนอ๋อพวกนี้เจริญพรอย่างนี้พี่เล่นแยกบอกปะ ไม่ได้แยกเนาะเออผมก็เล่น
ไม่แยก ถ้าหลักร้อยเขาเปิดมา500ก็ต่อลงก็ได้เอาหมดครับ
ไม่เป็นแยกไม่เป็น อืม ไม่ได้เอามาเจริญพรผมก็เพิ่งซื้อมา ผมก็ขายไม่ได้แยกบล็อกนะเห็นเขาขายแยกกัน
ที่ แต่ถ้าเขาแยกบล็อก เขาเอาบล็อกทองคำหลักขึ้นเป็นเกือบพันเหมือนกันนะเขาขายกันนะ
ครับ
แต่บางคนเขาก็ตั้งราคาแบบสูงมากเลย
ตั้งแบบว่าส่งปีดเลยอ่ะ
ก็ไม่ว่ากันก็ทุนเขา
อืม
ที่เจอเหรียญรุ่นแรกเนื้อเงินเขาเปิดไป 9,000 ครับ
อ๋อรุ่นแรกเนื้อเงินวัดเพชรอะนะพี่ พวกนั้นผมไม่ค่อยถนัดอะพี่
แต่ผมจะเก็บนะถ้า100 200ผมเก็บนะ
อ๋อ พวกเหรียญทองแดงใช่ไหมพี่ อืม
รุ่นแรกอ่ะ แล้วก็ บางแผงเขาเปิด1,000ขึ้นก็มีนะ1,500 ก็มีนะ
เออมีพี่พวกทุนเก่าพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะเออในขึ้นที่ก่อน
ครับผม
พวกทุนเก่าพวกอะไรเยอะ แต่เฮงเฮงช่วยพี่หาเงิน
แต่ ไปสุสานบ่อยไหมครับอ่ะ
ผมไม่ได้ไปเลยพี่
เวลา ช่วงวันที่เขามีงานไหว้หลวงปู่อ่ะ
ครับ
เอาไปเปิดเขาถ้าเจอต่างชาติซื้อดีนะ
ต่างชาติซื้อเนาะผมว่าต่างชาติซื้อใช่พี่
เอาหลักร้อยไปปล่อยเขาได้เป็นพันนะ
เนาะย่อยๆเอาได้หมดพี่ขายได้หมดผมงานประกวดผมขายไปบานเลยอะหลายหมื่นเลยงานประกวดขายได้ขายดีงานประกวดอะ แบบ
งานประกวดก็ได้มาเยอะอยู่นะหลักร้อยอ่ะเพียบเลยรอบนี้เยอะรอบที่แล้วเมื่อเดือนมีนาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
ใช่พี่ ใช่ เดี๋ยวรอไปนครปฐม
วันสามพรานครับ
ใช่สามพรานเราไปงานสามพราน
เมื่อกี้สายใต้ผมเจอรุ่นกุมารรุ่น บันดาลทรัพย์อ่ะ
เก๋พี่เก๋เยอะเก๋เยอะ
เอ๊ะเหรอ ข
ฐานสามเหลี่ยมอ่ะใช่ไหม
องสายกองทุนไหม
กองทุนพี่แต่ว่าเกเยอะมันถ้าตัวเกอ่ะมันจะเป็นเลขจะที่ผมเจอนะจะเป็นเลขเบิ้ล2 2 3 3 4 4 9 9
เจ๊เจอ 55
อ่างั้นเรียบร้อย
ประมาณได้เหรอแต่เนี่ยนะ
แล้วเลขมันจะใหญ่ๆหน่อยใช่ปะล่ะ
แต่เป็นไอตัวนี้เป็นสีฟ้าเหมือนกันนะ
อ่า เก๋พี่เรียบร้อยเก๋
อ๋อรุ่นนั้นเกเยอะเลยเหรอออกปีไหนนะครับ
เก๋เยอะ ที่ลงบรรดาลทรัพย์ป่ะพี่หรือ
ครับ
บรรดาลทรัพย์52มั้งถ้าจำไม่ผิดนะพี่ไม่ 52ก็4กว่าผมจำไม่ได้ปีไม่แน่ใจ ปีไม่ชัวร์ต้องไปดูแต่ว่าเก๊
เขาเปิด
อืม
4,000ก็ไม่แพงถ้า
ตัวจริงมันหาไม่ได้พี่เล่นตัวหลักหมื่นอยู่แล้วถ้าตัวจริงอ่ะใช่พี่ในกลุ่มยังขายเก๊กันเลย
เกือบหมื่นไหม อ๋อ ถ้าทายก็ เอาครับ
ในกลุ่มก็ล่าสุดยังเก๊กันหลายหลายองค์เลยพี่
ครับผม
เก๊เยอะเก๊แบบบานเบอะเลยอะบรรดาทรัพย์อะตัวจริงๆหายากมาก ต้องดูดี
อันนี้พิมพ์นี้ตั้งแต่เข้ากลุ่มมาผมก็ว่าชอบว่ายังไม่มีทุนพอมีทุนก็
ๆเหมาะ สวยพี่ ผมสบายสบายอยู่แล้วง่าย
ครับผม
ๆเฮงเฮงพี่เอาไปเฮงเฮง
ขอบคุณมากครับ
ครับแล้วมีรุ่นอีกไหมพี่ องค์ใหญ่ของพี่อะ องค์ใหญ่มีรุ่นไหนบ้าง
องค์ใหญ่เหรอมีรุ่นที่นั่งบัลลังก์ไม่ทันอ่ะมีองค์หนึ่ง แล้วก็เก็บรุ่น
อ๋อ อ๋อเพชรมงคล
3 นิ้วองค์หนึ่งได้มาองค์ที่จะมี3 องค์
อ๋อไอ้รุ่น3 นิ้วอะ
ใช่ครับ
ครับ
ได้มาองค์เอามาจาก
ปีห้ากว่า
ที่วัดปราสาทปาจีนนะครับหมื
อ๋อ ไหนไอ่ช่องพี่ช่องไหนอะ
น แฝดพรหมบุตร
ใน อันนี้ใน TikTok หรือว่าใน YouTube
ช่องยูครับ อ้าวนึกว่าติดตามแล้วส่งไปข้อความตั้งแต่ที่แรก
เหรอ เอ้ยหรือผมเอ้ยอ๋อหรือผมเคยดูแล้วว่าผมจำไม่ได้แต่ว่าช่องพี่ช่องอะไรนะพี่เคยส่งมาอยู่ผมจำได้ชื่ออะไรนะพี่
แฝดพรหมบุตรครับ
ชื่ออะไรนะ
แฝดพรหมบุตร
ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ครับ ผมว่าผมทักข้อความไปหาคุณเติ้ลแล้วนะ
พี่ใช่พี่เคยส่งมาอยู่ผมจำได้อยู่ ผมเข้าไปดู พี่ก่อนพี่อยู่แถวไหนอะครับนี่
อยู่บางปูครับ
โหไกลอยู่นะ
นิคมบางปู อยู่จรัญซอยเท่าไหร่ครับ
ผมอยู่เนี่ย37พี่
37
ใช่ครับซอยจรัญ37
แล้วตอนกลับจะหลงไหมเนี่ยตอนมาไม่หลง
ถ้าขากลับใช่ไหมพี่ พี่กลับ พี่ออกนี่ใช่ไหมพี่หาทางกลับรถเสร็จพี่ตรงไปท่าพระ ท่าพระเสร็จพระรามสามพี่นึกออกปะ พระรามสามแล้วพี่น่าจะกลับ มันจะมีโป๊ะอ่ะพี่เคยข้ามโป๊ะว่าไม่รู้พอพระรามสามมันจะเป็นภูมิพลอ่ะ
ใช่ไหม ไปได้นะท่าพระเนี่ยตรงไปท่าพระเลยสี่แยก
อ่าใช่ตรงไปท่าพระเราก็เป็นพระรามสามแต่
ผมขึ้นสะพานเลยไม่ได้ข้ามโป๊ะ
อ๋อพี่ขึ้นภูมิพลเหมือนกันใช่ปะน่ะถ้าพี่ไปพระรามสามแล้วพี่เจอภูมิพลแล้ว
เพราะว่าขามาผมพอถึงท่าพระผมเลาะซ้ายขึ้นกาลปะพฤกษ์
อ๋อพี่มาทางกาลปะพฤกษ์
ครับง่ายเลยแต่ขากลับนี่ยังไม่เคย
ครับ ขากลับพี่ตามเส้นอย่างเดียวเลยพี่อุโมงค์ท่าพระเสร็จอุโมงค์เดอะมอลล์ใช่ไหมพี่อุโมงค์เดอะมอลล์ท่าพระเสร็จแล้วก็ข้ามแยกมหาสวรรค์ ข้ามสะพานกรุงเทพก็พระรามสามแล้ว
แต่ มีพี่เพชรพรหมคุณองค์ยืนอ่ะรุ่นที่ไม่ทันหลวงปู่อ่ะ
ครับ
ผมยังไม่มีแต่ผมก็อยากได้แต่ว่าแรงนะรุ่นเนี้ย
ครับแรงพี่ก็เป็นหมื่นหมื่นกว่า
ขนาดไม่ทันนะ ก็แปลกนะ
หมื่นกว่าใช่พี่แปลกหมื่นกว่า
แล้วหาของไม่ได้ด้วย
มีของพี่ไม่ทันแต่ก็แพง
ยากนะ
กับว่าเพชรมงคลไม่ทันแต่ก็ไม่แพงเห็นปะล่ะ เพชรมงคลที่นั่งบัลลังก์อ่ะ
ออกปีเดียวกันไหม หรือว่า
น่า เพชรมงคลเพชรมง
องค์ยืนก่อน
น่าผมว่าน่าจะองค์ยืนก่อนพี่
ผมทำไมผมไม่เห็นตอนจองนะผมไปทันจองรุ่นที่นั่งอ่ะ
อ๋อเพราะว่า
ผมเมื่อเราแปลก
รุ่นที่นั่งก็ใช้มวลสารเก่าหลวงปู่เหมือนกัน แล้วก็เชิญมาเสก
ก็รุ่นนั้นผมจองทำบุญทันกฐินอ่ะเอาป่าเลย
อ๋อพี่ก็จองทันใช่ไหมพี่จองตอนนั้นเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าองค์ยืนผมมั่นใจว่าอาจารย์ออกในนามอะไรจำไม่ได้
น่าจะออก
ไม่
กรรมการน้อยว่ะ
ออกไม่รู้ไม่รู้ว่ากรรมไม่รู้ว่าออกทำบุญหรือว่า
ผมก็เลยไม่ตอนนั้นเอ๊ะผมไปอยู่ไหนมาทำไมมันไม่เห็นในกลุ่มในอะไร
หรืออาจจะไม่ได้ออกทำบุญหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะต้องถามอาจารย์อีกทีนึง แต่แพงเลยเป็นหมื่นนะพี่
งง ครับ
สวย เพชรมงคลกำลังแรงเลยตอนนี้
ครับผม องค์เล็กๆเมื่อก่อนที่สุสาน300ซีลพลาสติกไปก็ไม่เอามีเป็นถาดเลย
ใช่พี่ 300เต็มไปหมดไม่มีใครเอา
ผมก็ไม่เอานะผมมาเอาในกลุ่มได้แค่3องค์
จะ <laughs> เต็มไปหมด
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับพี่เฮงๆนะพี่โชคดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โชคดีโชคดีปลอดภัยปลอดภัยพี่
ครับผม ได้แล้วครับ
ตรงอย่างเดียวเลยพี่
ครับผม